แอล เอ วี จ่ายกระสุนลงได้ไหมรถคุณอะ
Squad สี่ทุกนายขึ้นมาข้างบนเลยครับผม
Thank you.
ขึ้นบนขึ้นบน ระวังซ้าย
If we can.
ค้นหาเฮฟนะ
Command มี contact เท่าไหร่อ่ะ
จะเราจะดันหรือว่าเราจะกันครับ
กันไว้ก่อนเดี๋ยวรออ่าอีก squad หนึ่งเขากำลังไป squad หกเขากำลังไปสร้าง
เพราะว่าตรงนั้นไม่แน่ใจว่าหน้าเมนไปแล้วหรือเปล่านะ ถ้าหน้าเมนไปแล้วเดี๋ยวอีกแป๊บนึง ticket มันน่าจะหมดแล้วแหละ
เดี๋ยวรอ squad หกเขาเข้าไปก่อน เขาให้เราคุ้มกันตรงนี้ไว้ให้ก่อน คุ้มกันด้านหลังฮะ น่าจะด้านหลังเข้า
โทรหายแล้วนะ
กระจายกำลังรอบเขาเลยก็ได้ครับ ศัตรูศัตรู ศัตรูศัตรู หมักตาเลยสองตัว
รับทราบ
ดาวดาวดาวแม่ดาวแม่ดาวแม่
กำลังเข้ามาหาเรานะ
ศัตรูทิศ เอ็น ดับเบิลยู ครับ
มาร์กตา มาร์กตา หลังเนินเขา
มันอยู่บ้าน
sniper เห็นไหม
เป้าลงป่ะเป้าลงป่ะไปเดิน
เจ้าเจ้า โอเค ตอนนี้เรากันได้ดีมาก Squad หกเข้าดันเลยนะฮะ เดี๋ยวข้างหลังเราเคลียร์ให้
ขอบคุณครับ
วิ่งลงเขาคนนึง วิ่งลงเขาคนนึงวิ่งลงเขาคนนึงวิ่งลงเขาคนนึง
มองเห็นไหม
วิ่งวิ่งลงวิ่งลงเขาไปฝั่ง
ระวังฮะด้านนี้ด้านด้านด้านขวาด้านขวา
ศัตรูสร้างแฮปอยู่ข้างในธงนะ
ศัตรูทิศ N ศัตรูทิศ N
ทิศ N ทิศ N ครับทิศ N
ครับครับ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
อะไรนะ
เดินหน้าได้เลยครับที่ squad ผมเดินหน้าได้เลยครับ squad ผมผมไปละเดินหน้าไปละ
ดันมาขวาดันมาขวา มีรถศัตรูวิ่งเข้ามาระวังด้วย รถศัตรูรถศัตรูระวังด้วยโลจิ mark ตา mark ตาใคร sniper ยิงคนขับเลย
เป็นป้อมปิดนะนี่
เขาจะยิงถึงไหมจ๊ะ
รถศัตรูรถศัตรู
ตรงเพื่อนตรง
ระวังด้วย
mark สีแดงผมมันมีคนกำลัง กำลังสร้างไอ้นี่ครับ
ทีมเรามีเอทีไหมเนี่ย อ๋อ ระวังนะฮะระวังนะฮะ โอ้ยเอทีไปอยู่สกไกลเลย <laughs> ผมกันธงล่างก่อน ต้องการยิงปืนยิงรถหุ้มเกาะ กลับมาก่อนครับผม
ดันสู้ไม่ไหวนะครับตอนนี้สู้ไม่ไหว
เจ็ดเค
Squad หกโดน Squad หกเป็นไงบ้างต้องการกำลังไหม
Squad หกตอนนี้ก็คุณตึงไว้แถวนั้นก็ดีเหมือนกันเพราะว่า ticket เราน่าจะเยอะกว่า เดี๋ยวผมเล่นยื้อไว้ไปเรื่อย
โอเครับทราบ
ๆศัตรูได้เรดิโอเราด้วย
โอเค
กันแถวนั้นไปเลยฮะ
อ่า เราตึงตรงนี้ก่อนนะฮะ Squad หกเดี๋ยวเขาจัดไอ้นี่อยู่ คุ้มกันเรดิโอด้วย เรดิโอโดนบุกฮะกลับไปเลยฮะ HAB โดนบุกกลับเลยกลับไป
คนเอาแท็กเกา
HAB เลย
มีแค่คนเดียว ไม่ได้ overrun
สองสองคุณมี supply เต็มคันปะ
โดนโดนแฮปโดนดักเกิด
เต็มเต็มเต็ม
มี contact เท่าไหร่
ตอนได้แฮปหนึ่งอะ
ได้คุณมารับผมที่ เจ เก้า หน่อย อย่าตรงนั้นเลยสองเดี๋ยวเราเจอกันตรงนั้น ตอนนี้เรดิโอบนเรา down แล้วนะครับผมแต่ไม่เป็นไรเราจะได้สร้างใหม่พอดี
รับทราบ อ่าตรงนั้นเคลียร์ไหมเรดิโอไม่เป็นไรนะ HAB ตรงที่คุณเกิดอะ ลูกทีมกลับมาเลยครับปลอดภัยปลอดภัยกลับมาเลย จัดการรถก่อน รถศัตรูยิงมา นอนก่อนนอนก่อนเดี๋ยวผมหาก่อน รถศัตรูคุณยิงถึงไหมเนี่ย แปดร้อย อ๋อรถ รถจีเรานี่หว่า มาร์คผิดแล้ว หาก่อน เอ ที เดี๋ยวมาเคลียร์รถคุ้มเกาะตรงนี้ก่อน น่าจะเคลียร์แล้วล่ะ เพื่อนเราลงไปเคลียร์แล้ว ใครยิงถึงยิงเลยนะ mark ตา mark ตา mark ตารถศัตรู
ฮอฮอไม่ต้องลงนะฮอเดี๋ยวศัตรูรู้ เดี๋ยวเอารถจีแอบไปเอา
สองลำอ่ะ
เสียงโทรนะเสียงโทรระวังด้วยฮะ คุณบินแถวโทรเลย โอเครู้ละฮอไหนร่วงไอ้ที่มันขโมยฮอผมไป
โหใครเอาแอมโมแม็กเปล่า
ฮอโดนขโมยฮอ
แม็ก
ใช่ ฝรั่งนะ Squad หนึ่งฝรั่ง
มีใครเอาเปล่าสไนเอาเปล่าสไนเอาลูกกระสุนเอาไป
เอาครับผมขอบคุณครับ
ยิงเข้าไปยิงเข้าไป
ระวังหลังเราด้วยนะ
ห้าห้าคุณไม่ต้องลงแฮบห้ามันจะเป็นแฮบลับๆศัตรูมันรู้หมดห้า สิบห้าละ อีบ้าครับ
Squad leader, can I have a fire team lead very fast?
ชิบหายเลย
Please, please, I need fire team
นั่น ดับ
โอ้ฮอ ระเบิดด้วย
lead right now. There's one guy coming in closer.
เฮ้ย
จ่าเขาต้องการไฟทีมลีด เขาต้องการ
Fast, fast. I see one guy close. One guy close.
ฮอโดนอะไรอ่ะ
ต้องการอะไรนะ
ฮะ ขับ
เดี๋ยวชน เอง
Yes, yes. Okay, dead.
ใจหมด
เพื่อนยิงอะไรเพื่อนผมไม่เห็นอะไรเลยว่ะ
มาร์กตาศัตรูอยู่ฝั่งนู้นน่ะ
มันอยู่ในอยู่อยู่ในโรงนั้นน่ะ ศูนย์แปดศูนย์ห้าแปด
มีศัตรูเหรอข้างล่าง ไม่ยิงฝั่งตรงข้ามนะ
ไม่รู้ยิงอะไรอยู่แต่ยิงด้วยนะ
นู่นวิ่งอยู่นู่น
นั่นเพื่อนไม่ใช่เหรอนะอยู่ยืนอยู่ตีนเขานะ
นู่นน่ะรถศัตรู ว้าว ปืนเขาน่ะ มาร์กไม่ถึงเนี่ย สร้าง mortar
มีใครเป็น rifleman บ้างมีใครเป็น rifleman บ้างขอกระสุนหน่อย
มีผมผมผมเป็น
อยากได้ระยะเหรอ
ผมอยากได้ rifleman ผมพอดี
ใช่ไหมเดี๋ยวผมคำนวณให้
ผมมีสิ่งที่ต้องทำ
ได้เลย
พอเปล่าไม่พอแน่เลย
ขอบคุณครับผม
พอเรามีคนขับไหมตอนเนี้ย
มันเติมมาให้ไหม
I need ammo. I need ammo.
ยังไม่มีครับ ขับไปก็โดนโฮยิง
ในแฮบนะครับในแฮบ ในแฮบในแฮบ enemy in hab
โอ้ยโอ้ย สถานการณ์ตรงนี้ตรงเราตึงน่าจะตึงอยู่นะ เวเนอ หมอผิดทาง โดนมันยิงจนได้ Squad หกไหวไหม
<laughs> ผมวางแฮปไม่ได้เฉยเลยเมื่อกี้
เกิดตรงหลังแล้ววิ่งไปก็ได้ไหมจ๊ะตรงนั้นมันโดนดักอ่ะ
ธงหลังนะ เอ้ยธงธงหลังนะ
ใช่ใช่จ้ะเกิดไอสิบแล้ววิ่งขึ้นไปดีกว่า ไม่ไกลมาก
โอเค ศัตรูวิ่งขึ้นมาแล้วล่ะ ทุกคน เกิดแฮปล่างเลยนะครับ Squad หกตัวนี้ยังยังยังตั้งหลักไม่ได้ ตึงกำลังไว้ก่อน